เมื่อวาน มีคนมาถามว่า ถ้าเราทำกรรมอะไรไว้ เราย่อมได้รับกรรมเช่นนั้น ถูกหรือไม่ ก็ตอบมันไปว่าถูก ทำชั่วต้องได้ชั่ว ทำดี ต้องได้ดี แล้วเขาก็ถามอีกว่า ถ้าอย่างนั้น ผมฆ่าพระอรหันต์ตาย กรรมที่ผมจะได้รับ คือผมก็จะได้เป็นพระอรหันต์ใช่ไหม ก็เลยตอบไปว่า เอ็งเข้าใจผิดแล้ว ปัญญาของเอ็งนั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นผิดตั้งแต่ต้น ไม่มีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ เลยไม่เข้าใจเรื่อง กรรมดีและกรรมชั่ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่า ห้ามทำห้าอย่างนี้ ที่เรียกว่าอนันตริยกรรมห้า ถ้าใครทำไปแล้ว คนนั้น ต้องตกอบายภูมิ ในขุมนรก ที่ลึกที่สุด กรรมทั้งห้าอย่างนั้นคือ ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ทำโลหิตุปบาท คือทำพระพุทธเจ้า ให้ห่อเลือด ฆ่าพระอรหันต์ ยุสงฆ์ให้แตกกัน ห้าข้อนี้ ทำให้ ตกอบายภูมิขุมนรกที่ลึกที่สุด ถ้าเอ็งฆ่าพระอรหันต์ กรรมของเอ็งนั้น เอ็งย่อมไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน แต่เอ็งนั้น จะต้องตกไปสู่ในก้นอบายภูมิ เอ็งเข้าใจคำว่ากรรมชั่ว กรรมดีผิดไปแล้ว อย่างเทวทัต ได้กิ้งก้อนหิน ทับพระพุทธเจ้า จนห่อเลือด ทำไมเทวทัต ถึงไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะว่าความอิจฉาริษยาที่อยู่ในใจ ของเทวทัต และพระเทวทัตนั้น ได้สร้างกรรมหนัก ก็คือการทำให้ พระพุทธเจ้าห่อเลือด จึงถูกแม่พระธรณีสูบ ขอให้เราเข้าใจว่า เราทำชั่วต้องได้ชั่ว ทำดีต้องได้ดี อย่างเช่นเราเจริญกรรมฐานภาวนา รักษาศีล แล้วก็ให้ทาน อันนี้เรียกว่ากุศลเบื้องต้น คือความดีเบื้องต้น ถ้าเราทำแล้ว เราจะมีความสุขใจ ถ้าเอ็งไปฆ่าอรหันต์ ไม่ ฆ่าคนโน้นฆ่าคนนี้ ถ้าจิตใจเอ็งมีความสุข นั่นได้ชื่อว่า เอ็งนั้นเป็นคนที่ชั่วที่สุด ชั่วจนไม่เข้าใจว่า อะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เอ็งจงเข้าใจว่า ถ้าเอ็งสร้างกรรมอะไรเอาไว้ เอ็งต้องได้รับกรรมเหล่านั้นอย่างแน่นอน สุดแท้แต่ว่า กรรมที่เอ็งจะทำนั้น จะได้ผลเป็นอะไร อย่างเช่นเอ็งตั้งใจฆ่าหมา เอ็งอาจจะไม่ได้เกิดเป็นหมา แต่เอ็งนั้นอาจจะเกิดรถทับตาย หรือเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าผลของกรรมที่เราทำไปนั้น ไม่ว่าดีหรือว่าชั่ว เราต้องเป็นผู้ได้รับผลกรรมเหล่านั้นอย่างแน่นอน แต่ว่ากรรมที่เราจะได้รับนั้น ผลจะเป็นอย่างไร ก็สุดแท้แต่กรรมที่เราสร้างเอาไว้